Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Midnight สาม นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะก็ใครที่เล่นบนมือถือก็เอ่อเล่นผ่านแอปเจ้าตัว Arthur เอส เอ็กซ์ สอง นะท่านผู้ชมนะส่วนคอมพิวเตอร์ก็เล่นผ่านเจ้าตัวโปรแกรม พี ซี เอส เอ็กซ์ สอง นะครับวิธีดาวน์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะผมแปะไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนอกรูเนาะมาเราจะไปแข่งรถกันเลยดีกว่ามันเป็นเกมแนวแข่งรถ Underground นะครับจากค่าย Rockstar นะท่านผู้ชมนะสมัยนั้นนี่ Rockstar นี่ทำเกมแข่งรถด้วยนะเออมีหลายเกมอะ Rockstar นี่แบบเด็ดๆอะสมัยนั้นอะใน พี เอส พี เอส สองอะ พี เอส ทู เมื่อก่อนนะคนดูใครเคยเล่นเกมนี้นี่อายุน่าจะเยอะแล้วแหละประมาณสามสิบแล้วแหละนะท่านผู้ชมนะอืมสามสิบกันได้นะถ้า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 เล่นเกมพวกนี้นะครับ <laughs> สมัยนั้นนะถ้าสมัยนั้นพี่ก็ทันนะครับเกมนี้บอกเลยสมัยนั้นพี่ก็ยังพี่ก็อยู่ประมาณปไหนวะปปสามปสี่เออนะครับเกมนี้ก็เล่นแบบโอ้คิดถึงจัดๆคนดูก็เกมนี้มาเดมาเดมึงแข่งกูอ้อมทำไมวะเราต้องเก็บตามตรงจุดนี้ไปนะมันเป็นเกมแข่งรถอะคนดูแล้วมันมีมีในตัดให้ใช้ด้วยนะนี่กด อาร์ สอง นี่กดในตัดนะคนดูนะเออเอาว่ะเอาว่ะโหจัดจัดโหจัดจัดโคตรตึงกด อาร์ สอง นะครับใช้ในตัดนะคนดูนะอืมกด X นี่จะเป็นอ่าอะไรนะกด X ขับคนดูกดสี่เหลี่ยมนี่คืออันนี้นะสี่เหลี่ยมนี่จะเป็นอ่าที่จริงต่อต่อจอย Xbox ได้นะพวกนี้เฮ้ยมีตำรวจมาตำรวจไล่เราป่าวะแข่งสองรอบนี่ว่าโคตรึงมาดิมาดิน้อง Up a in the moon and stay in the loop เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เราเอารถ Dodge Challenger มาขับนะครับ Dodge ไม่ใช่ Dodge Challenger ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยเจอ Dodge เฉยๆยี่ห้อ Dodge แข่งสองรอบว่ะชิวดิเราบอกเลย ชนะใสๆหัวใจสี่ดวงแน่นอน พี่นี่ก็เซียนแข่งรถอยู่แล้วนะครับสมัยก่อนนี่โคตรตรึงโคตรก๊อต ดิฟครับโอ้โห อ๋อ ไม่น่าเกมนี้ไม่ควรผ่อนคันเร่งนะผมบอกเลยควรเบรกเอา <laughs> ควรเบรกเอาพอเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วว่ะไหนตัดดิ โอ้ยลูกพี่ อ่ะเรายังทันอยู่ยังทันอยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ สวยสวยโคตรึงโคตรึง นี่ลายแดงเส้นชัยแล้วว่ะอยู่ตรงหน้าโอ้โหโคตรหล่อ Yeah of a and the moon of space and the love of a and the no of a and the love โคตรตึงโคตรตึง continue เลยครับ continue career โคตรทรีโคตรตรึงโคตรอันตรายอ่ะพี่ฮัฟฟูบอย มาว่ะมาว่ะ ไปทีนี้ไปที่ไหนต่อทีนี้สามารถแต่งรถได้ด้วยนะแล้วก็ซื้อรถคันใหม่อะไรพวกนี้ได้นะครับเดี๋ยวผม mark จุดไว้ก่อน ไกด์ไกด์ทางไกด์ทาง มาว่ะมาว่ะ ลงไปครับน้อง เย้ มาแข่งตามจุดแดงนี่หาของคนดูหาของ off off เอ เอ็ม the low มันมีรถให้นั่นเยอะเลยนะอันนี้เราอยู่ในเมืองซานดิเอโกนะที่อเมริกานะครับ เย้มาว่ะมาว่ะ easy easy up there มาดิเฮ้ยเฮ้ยแข่งกับพวกฮัมเมอร์ด้วยว่ะ เอาดิเอาดิโหโคตรแรงเลยพี่ ในตัดเลยเดี๋ยวเราให้มันไกด์ไว้ก่อนนะครับว่าต้องไปทางไหนนะครับ นี่เลยครับนี่เราสามารถชาร์จในตูดมันได้นะมันก็วิ่ง ชาร์จตูดปุ๊บแล้วกด อาร์ สอง อ่ะคนดู โอ้แรงแท้พี่ ออกซ้ายออกซ้าย สวยสวยโฟกัสจุดนี้ไหม แม่งในตัดตามมันไม่ทันมา ต้องลงต้องลงข้างล่างสวยเมื่อกี้นี้เกือบรุดเกือบรุดลาย เฮ้ยมีแต่คันแรงๆว่ะ เย้ โอ้แรงกันโพดพี่ แข่งกี่รอบมาในรอบเดียวใช่ไหม แม่งโคตรแรงอ่ะ อ่ะ ชิบหายละ วิ่งตามลายไปครับคนดู ให้มันนำกันไปให้มันนำกันไป เฮ้ยจอยแม่งสั่นว่ะ นี่นี่ไม่ต้องติดในตัดครับบอกเลย ตาเซียนทางนะฮะ ผมจำได้แล้ว ความทรงจำอันเลืองลางของพี่มาแล้ว โคตรีโคตรึงอ่ะ จำได้จำทุกๆอย่างได้หมดแล้วตอนนี้ Yeah very good I'm a in the roof I spay in the roof I in the roof เอาว่าเอาว่ารัดมาครับรัดมา สวยสวย โอ้ยโอ้ยโอ้ยชนอุ้ยแม่งเอ้ยชนนิดนึงแม่งจบแล้วกูชีวิต อยาอยาอยา อยา อยา เออโอ้โหแม่งเอ้ยอีกนิดเดียวไอ้ที่สองเลยคนดู ได้เท่าไหร่วะที่สอง โอ้ยสามร้อยว่ะไม่โอเคเลยอะแข่งใหม่ได้ไหม restart race นี่ไง restart ก่อน เฮ้ยสมาธิเราเสียไปเลยนะคนดูนะเกมนี้ต้องใช้สมาธิด้วยนะครับเวลาเราเล่นนะแต่เกมแต่แต่แต่เสียงเกมโคตรดีผมบอกเลยฮะเสียงเกมโคตรดีอะเกมเนี้ย โคตรชอบอะ มาว่ะมาว่ะ โอ้โหแล้วมึงก็มาชนด้านหน้าพอดีเป๊ะ restart ได้ไหมนี่ restart ใหม่ดิ มาเด้มาเด้ วู้ฮู้ถึงจะจัด Happy in the lose โคตรึงโคตรึง เฮ้ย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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่แรงก็หลบไปครับน้อง รถรถแรงเขาจะเดินผู้ใหญ่ผู้ผู้ผู้รักผู้ใหญ่เขาจะเดิน มาว่ะมาว่ะ Easy out there สวยสวยขึ้นสะพานนะครับมันจะมีทางเบี่ยงลง ขวา ตรงนู้นตรงนู้น นี่ต้องเบี่ยงลงตรงนี้ เย้ ดูดในตัดก่อนเลยหลบไปหลบไป เย้ very good ในตัดหนีมันก่อน มาว่ะมาว่ะ โอ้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  เร่ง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  ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่คนดู ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดเมื่อกี้นี้แม่งมันโค้งอันนี้ไปนะ โอ้ยจอยแม่งสั่นจัดๆเลย Off in the loop ออกขวาออกขวา ต้องใช้สมาธินะครับเล่นเกมนี้ผมบอกเลย ขนาดให้ใช้สมาธิอันนี้พี่ยังใช้ปากเล่นไม่หยุด ออฟเพเอ็มเดลูร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย Oh, speaking the loo มาดิ มาดิ วิ่งเส้นนี้ละกัน ผมกลัวเลี้ยวไม่ทันว่ะ เอาฝั่งนี้แล้วกันนะ สวนทาง สวนทาง สวย อ้าว ชนะนั่นเนี่ย ถ้าไม่มีรถตัดหน้านี่ชนะแล้ว ใสๆหัวใจสี่ดวง โอ้โห โคตรตึง อัพเพเอ็มเดล เย้ ได้มาพันหนึ่งนะครับ สามพันสามแล้วตอนนี้เราเรามีเงินสามพันสามแล้วหรอ Very good very good มาด่านต่อไปเลยฮะ โคตรล่อโคตรทรีโคตรอันตรายฮะฟรูฮะบอย ตรงไหนดี สายไหมสายไหมเออ Yeah good job boy ฝั่งนี้ ตรงนี้หน่อยนะท่านผู้ชมนะเฮ้ยหมอกลงนี่ว่า แข่งได้หมดแล้วหมอกลงอ่ะรอบนี้อันนี้อันนี้อันนี้เก้าร้อย ได้หมดนะครับเก้าร้อยก็ไหว Come on man bro of a in na lo ma se ken da fo and he ma ka le ma do เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ ไป ชิมลางชิมลางก่อน นี่เดในตัดเลยเด็กครับชิมลางเซ็ตนะ โอ้หมอกลงด้วยนะไม่รู้เส้นทางเท่าไหร่เลยวะ สวยสวยสวยฉีกฉีกฉีกทุกกด สอยไปตูดสอยตูดไปหนึ่งที ตามมาแล้วมันตามมาแล้วคนดูนะ ผมหักศอกด้วย โอ้มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ มันมีมันมีมีตัวดูดน็อตผมอยู่ โอ้แม่งเล่นอย่างยากเลยหมอกลงอย่างนี้ มองยากจัดจัดมองยากจัดจัด ให้เข้าไปตรงไหนตรงนี้เหรอเฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นมันกำลังไล่ตำรวจกำลังไล่เลย สวยสวยพี่ได้อยู่ได้อยู่ Of a in the roof โอ้ชน เวียงกันครับ ติดในตัดเลยฮะ เนี่ยผมชอบเนี่ยแหละมันสนุกตรงนี้แหละเวลามันติดในตัดแบบดูดตูดคนอื่นแล้วติดในตัดอะ ได้อยู่ได้อยู่เพื่อน เกมนี้ไม่เหมาะสำหรับการชะลอนะคนดูนะต้องเบรกดึงเบรกเอาด้านหน้าเออทำไมรถวิ่งกันอย่างนั้นนะ <laughs> เอาละชนะใสๆละอย่างนี้เรามีสติเข้าไปเพื่อน หลังมาละ โอ้แม่งตามตูดมาเลยวู้ฮู้อย่านะอย่านะ อย่าเละอย่าเละ คนเดนจิวา มีสี่พันสองแล้วนี่ว่าคนดูเดี๋ยวไปหาแต่งรถเพิ่มก่อนไปกาลาดก่อนนะครับคุณดูนะ โอเค ตักทีนักทางรู้สปักชีชอเมกทาเนื้อวักทันดักพาบัพพาตัวแอนแต่แปนักชิงนัว เอ็กซ์ตร้าเมกบาวักฟิงเนนิกานกฟิง ยี่ยี่ ไหนไหนไหนแต่งรถสักหน่อย อ่าอันไหนนะ นี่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 โอเค custom เวอร์เช่ เว้ยไม่ใช่เวอร์เช่ vehicle very good bro แป๊บหนึ่งนะคนดู อ่า nice นี่เกมนี้มันเหมาะสำหรับแบบว่าใส่อันนี้จริงๆเลยนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่เสียงอะแล้วนี่ระบบ transmission clutch นี่แต่งมันแต่งไงอ๋อลืมไปว่ามันแต่งแบบ auto ได้นะอันนี้ engine อย่างเงี้ย auto upgrade ตรงนี้ โอเคใช้เงิน สี่พันหนึ่ง โอ้กูใช้หมดทุกบาททุกสตางค์ <laughs> ใช้หมดทุกบาททุกสตางค์จริงๆเลยเนาะพ่อน่ะ โอ้ยโหลดต่ำได้นี่ โอ้เงินไม่พอใช้เงินพันสี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โหลดต่ำมันน่าจะแบบบวกพวกนั้นเพิ่มขึ้นนะไปแข่งต่อครับ โคตรึงโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวเกมอ่า Midnight สามนะท่านผู้ชมนะ Midnight สามนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะเอ่อถ้าเป็นคอมนี่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายคลิปเอาง่ายๆผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปทั้งในส่วนของมือถือ Android แล้วก็ในส่วนของคอมพิวเตอร์ พี ซี เลยนะท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบ เปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย